โอเค สวัสดีค่ะ ทุกคนพัดนะคะ ก็อยู่กับช่อง PHATZA พาซิ่งนะคะ วันนี้ เรากำลังจะไปทำงานนะ วันนี้ มีความคิดว่า จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์การขี่ Nmax การขี่รถคันนี้แหละ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ขึ้นทับเบิกนะคะ ไปทับเบิกแล้วก็ไป เดี๋ยวนะ ไปทับเบิกแล้วก็ไปเขาค้อนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่า ขี่คันนี้ แล้วมัน เป็นยังไงนะคะ
Okay.
อารมณ์เป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราออกจากบ้านก่อน ค่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะ จะบอกก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะคะ โอเค ไม่ <coughs> เคยขี่มอเตอร์ไซค์คันเล็กขึ้นเขาเลยนะคะ ไม่เคยขี่เลยเด้อ ต้องบอกอย่างนี้ แต่ <coughs> จะบอกอย่างนี้ เคยขี่แต่บิ๊กไบค์ขึ้น ภูเขานะคะ ขึ้นภูทับเบิกขึ้นเขาค้อ แต่คราวนี้ ต้องบอกอย่างนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าอารมณ์มันไม่เหมือนกันนะคะ โอ๊ยเอาผ้าปิดปากออกก่อน พูดไม่ถนัดเลย อารมณ์การขับขี่มันจะไม่เหมือนกันเด้อ เราเคยขี่บิ๊กไบค์ เราเคยขี่บิ๊กไบค์ขึ้นภูเขา มันใช้ความ แรง ขึ้นได้ แรงม้า มันใช้แรงม้าเนี่ยขึ้นเขาได้สบายใช่ไหม แบบว่าไม่ต้องไปเค้นรถหรือไป ทรมานรถมากเลย โอ้ยสายหมอบคนเดียวแน่นอนบ่ล่ะพี่น้อง อันแหละ อารมณ์ อู้มาอีกแล้ว โอ้โห บักลา นั่นแหละโอ้ยจะเล่าจบไหมเนี่ยวันนี้ วันนี้ก็ไปทำงานทางเลี่ยงนะ ไปอ้อมๆหน่อย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่จบนะ แล้วก็ขี่คันนี้ พอเรามาขี่คันนี้ขึ้นภูเขา พอเรามาขี่คันเนี่ย150 ซีซีเนี่ยขึ้นภูเขา Nmax คันเนี่ย จะบอกอารมณ์ว่า มัน เหนื่อย มา กมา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 กที่สุดและมากๆที่สุด มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกช้า มันรู้สึก เมื่อไหร่จะถึง เข้าใจอารมณ์ไหมคะ เข้าใจอารมณ์คน ก็คือจะพูดให้ฟังว่าอารมณ์ของคนขี่บิ๊กไบค์ <coughs> ขึ้นภูเขาก่อนน่ะ แล้วมาขี่คันเล็กอ่ะ แล้วมันช้า เข้าใจไหม แล้วมัน อารมณ์มันแบบว่า ทรมาน มันทรมานเมื่อไหร่มันจะถึงอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เริ่มเดินทางนะ ตั้งแต่เริ่มเดินทางเนี่ย ทางตรงเนี่ย ทางธรรมดาตรงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือมันก็ เราก็รู้สึกชิลกับมันได้ เพราะมันวิ่งได้ประมาณ120ประมาณนี้ ใช้ระยะทางค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรมันถึงจะได้120ขนาดนั้นนะ โอเค แล้วคราวนี้พอเข้าน้ำหนาว สักพักหนึ่ง พอเริ่มเข้าน้ำหนาวเท่านั้นแหละ เริ่มขึ้นภูเขาเท่านั้นแหละ ไอ้เราก็ถามแฟนว่า เราไปกับแฟนเนาะ ไปกับแฟน เราก็ถามว่า เธอผ่อนคันเร่งเหรอ หรือเธอไม่บิดคันเร่ง หรืออะไร ปรากฏว่า บิดสุดแล้ว บิดสุด ในทางน้ำหนาวนะคะ ความเร็ว ตกลงมาที่ 60 นะ กับไม่ถึง 60 ประมาณ 50 กว่า 60 ประมาณนี้ แล้วระยะทางคิดดู น้ำหนาว จากไอ้เส้นน้ำหนาวเนี่ย จะไปหล่มสัก แล้วมัน ใช้เวลาแบบ ปกติเราขี่บิ๊กไบค์เนาะ มันจะเร็วมากใช่ไหม มันจะเร็วแบบ มันไปถึงแบบโคตรเร็วอ่ะ มันไปถึงโคตรเร็วใช่ไหม บิ๊กไบค์อ่ะ แต่คันนี้เรามาขี่คันเนี้ย อู้มันใจจะขาดเว้ยเฮ้ย คือ ก็ไม่รู้อารมณ์คนอื่นเหมือนกันนะ ถ้า บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ถึงกับขนาดนั้นไหมพี่ หรือมันไม่ถึงขนาดนั้นไหมครับ มันไม่ถึงขนาดกับจะอึดอัดขนาดนั้นไหม สำหรับเรานะคะ ต้องบอกว่าสำหรับพัดนะ สำหรับคนที่ไม่เคยขี่คันเล็กขึ้นภูเขา แล้วขี่แต่บิ๊กไบค์ขึ้น อารมณ์มันไม่ได้ ช้าไงเข้าใจไหม แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ คนที่ ไม่ได้มีบิ๊กไบค์หรืออะไรอย่างงี้เนาะ หรือรถซีซีสูงแล้วมาขี่คันประมาณนี้ขึ้นภูเขา ประมาณ100กว่า200 300เนี่ยขึ้นภูเขา เราก็ไม่รู้หรอกว่าอารมณ์ของพวกคุณมันเป็นยังไงแต่อันนี้เล่าถึงอารมณ์ของพัดน่ะที่เคยขี่คันนี้ไปอ่ะ อารมณ์คนที่แบบ เคยขี่บิ๊กไบค์แต่มาขี่คันเล็กไง แต่สำหรับคนที่ไม่เคยขี่บิ๊กไบค์ไปแต่ขี่คันเล็กไป เราก็ไม่รู้ว่าอารมณ์เป็นยังไงถ้าอารมณ์เป็นยังไงก็ มาช่วยแชร์ให้ มาคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะคะว่า อารมณ์คนที่ ขี่คันนี้ไปเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงนะคะมันชิลไหมสำหรับคนอื่นอาจจะชิลนะสำหรับคนที่แบบว่า ไปคันเล็กไปท่องเที่ยวน้ำหนาวเขาค้อชิลๆเนี่ย เขาอาจจะได้ไงอารมณ์อาจจะแบบ เราจะขี่ช้าๆนะเพราะว่าเราจะเล่านานๆสักหน่อย อารมณ์มันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้ว พอ ผ่านเส้นน้ำหนาวใช่ไหมผ่านเส้นน้ำหนาวไปเสร็จปุ๊บเราก็แวะรูท12จะบอกว่าวันนั้นไปนอน1คืนนะคะไปนอนอยู่ภูทับเบิก ซึ่งไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าหรืออะไรยังไงใดๆเลย ขี่อยู่ดีๆพี่เขาทักมาว่าเราไปนอนทับเบิกกันไหมนู่นนี่ เอานอนก็นอนตัวลองดู ไงล่ะ ประมาณ บ่าย 3มั้ง บ่าย 3 4 โมง ขึ้นทับเบิกจากรูท12อ่ะขึ้นทับเบิก <coughs> ว่าน้ำหนาวหนักแล้วเด้อ ขึ้นทับเบิกหนักกว่าอีกพี่น้อง คือ เราขี่กับแฟน เราเป็นคนขับนะจะบอกว่าพัดอ่ะเป็นคนขับนะตอนขึ้นเราอยากขับดูอะไรอย่างเงี้ยเราขี้เกียจซ้อนอ่ะเธออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากขับดู เราขับขึ้นทับเบิกเว้ย ปาดโทษพี่น้อง บิดจำคันเร่งจ้า บิดจนจำเข็มไม่ บิด ไปตายว่า หูบ่พี่น้องว่าความเร็วมันได้ประมาณเท่าใด มันได้ประมาณ มันได้40อ่ะ30 40อ่ะ บิดจน โอ้ย หูหลับตาไหมบิดจนตาสวดตาปิ้น บิดจนอัน โตพันอันไอ้แม็กกี้อ่ะ โตพันไอ้เราตามมาที่หลังอ่ะ โอ้ยจนเราสิแซงประมาณ100รอบไปละ ก็ เราก็ให้เกียรติจังซี่นะ เว้าไปเว้ามาเว้าเล่าได้บัดนี้ เราก็ให้เกียรติว่า เฮาขี่โตน้อยก็ไปซ่าๆนำกันจังซี่นะ โอ้ยฉันละสงสารโตพัน ตัวพันขึ้นทับเบิก แล้วก็ตัวนี้ฉันก็สงสารเจ้าของ โอ้โห อารมณ์เรามันไม่ได้มาชิวๆไง อารมณ์เรามันเคยขี่คันแรงคันเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาขี่คันเล็กมัน <gasps> โอ้ my god มันใจจะขาด เข้าใจบ่ มันแบบ ป๊อด กะสิซ่าคักปานนี้ย่างยังเร็วกว่าหมาย่างยังเร็วกว่าเอาคิดเบิ่ง หมาย่างนำยังเร็วกว่าเอาย่างเอายังเร็วกว่า มันความเร็วแบบรู้สึกว่ามันตกกระดอกกระเดือนะ นั่นแหละ นั่นแหละนะคะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่า Nmax เนี่ย กับ Aerox อ่ะมันจะขี่ได้อารมณ์ขึ้นเขามันจะเหมือนกันไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะด้วยความที่รถมันไม่ได้ไปแต่งจวดไงมันไม่ใช่มันไม่ได้ไปแต่งแบบจวดจ้าดฟาดแปดนะมันบ่แม่นรถซิ่งจังซี่นะ มันค่อนข้างที่จะเดิมเดิมมันแหมแต่เฮาได้มือสองมาเฮาก็ไปซ่อมจนว่ามันสิเป็นรถเดิมๆจังซี่นะ เฮาบ่ได้ไปแต่งแบบจวดจ้าดฟาดแปดบ่ได้ไปแต่ง ซิ่งตาปิ้นตาปอกปานนั้นนะเข้าใจบ่ ก็ขี่คันเนี่ยธรรมดาเดิมๆเนี่ยขึ้นไปเนี่ยโอ้ ให้ตายเถอะ ฉันจะไม่ไปอีกเนี่ย เข้าใจไหม <laughs> โอ้ย บ่นกับแฟนแฟนก็บ่นว่าโอ้จะไม่ไปอีกจะไม่เอาคันนี้ไปอีกใจจะขาด ใจจะขาดอีดี แล้วหลังจากตอนเช้ามา ไปทับเบิก ช่วงนั้นมันก็ทำใจได้แล้วล่ะทำใจได้ว่า เราต้องไปแบบคันนี้แบบชิวๆลงมาจากทับเบิก กลับขึ้นไป เล่นบน เขาค้อเว้ย กลับขึ้นไปเล่นบนเขาค้อแทบจะไปกังหันลมอ่ะเราทำใจแล้วอ่ะว่ามันเราชินเราเริ่มชินกับมันว่ามัน ไปช้าๆชิวๆแบบนี้ แล้วคราวนี้ ขากลับ ขากลับมาจาก ขากลับเรากำลังจะกลับบ้านนี่แหละ ขากลับก็คือเรากำลังจะกลับบ้าน กำลังจะกลับมา กำลังจะกลับจากเขาค้อนี่แหละกำลังจะกลับบ้านนะ โอ้ยมัน ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยแดด หนึ่งมันเหนื่อยแดด ถ้าเราขี่รถเร็วมันสามารถถึงบ้านได้เร็วมันไม่เหนื่อยใช่ไหม แต่ เราอะมันเหนื่อยเว้ย ใจเรามันเหนื่อยเว้ย เราอะ ทั้งเหนื่อยแดดเว้ยทั้งเหนื่อยรถช้า แบบ ถ้าแบบว่าลงเนินมันก็พอไหวอยู่ดอกมันก็ไหลรถได้นะ แต่ว่า อันนี้แบบ ทั้งขึ้นเนินทั้งลงอะไรแบบนี้ทั้งแดด จะกลับบ้าน พอจะกลับบ้านแบบโอ้มันจะร้องไห้เอาแก มันนี่ไห้เลยเว้ยมันนี่แบบว่า มันเมื่อยมันฮ้อนแดดไหมอยากฮอดบ้านเร็วๆจังสิแหมอยากพักผ่อนแนวจังสิแหม ป๊าด นาทีนั้นอยากโทรหาพี่ๆในกลุ่ม ที่ขี่บิ๊กไบค์ด้วยกันเอารถกระบะมารับเลยคิดดู คือมันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยจริงๆคือมันแบบมันไม่ไหวแล้วอะฆ่ากูเถอะอะไรเงี้ย มันเหนื่อยอะ ประมาณนี้แหละนะคะทุกคนก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ไปจนกลับประมาณนี้แหละ อารมณ์คนที่เคยขี่รถเร็วแล้วมาขี่รถ คาร์ทเหล็กขึ้นภูเขานะ อารมณ์มันแบบนี้ต้องบอกแบบนี้แต่ถ้าคนที่ไม่เคยขี่บิ๊กไบค์ขึ้น อาจจะเป็นอารมณ์หนึ่งก็ได้ยังไง ช่วยถ้ามี น้องคนไหนหรือพี่คนไหนที่แบบว่าไม่เคยขี่บิ๊กไบค์ขึ้นขี่แต่รถเล็กขึ้นอย่างเงี้ยเราอยากเล่าประสบการณ์ ให้ฟังก็หรืออยากคอมเมนต์ ให้ น้องพัดได้รู้ก็ได้นะคะยินดีมากๆสำหรับวันนี้ก็ ใกล้จะถึงร้านแล้วนะ <laughs> ขี่ไปเราขี่แบบ เราอ้อมๆไปนะจริงๆเรามันถ้าจะถึงร้านเร็ว ก็ถึงได้นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปไทยปนลาวนะคะ ภาษาไทยปนภาษาลาว นั่นละ ถ้าชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องพัดด้วยนะคะเพื่อกำลังใจให้พัดทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ถ้ามีประสบการณ์อะไร อยากให้พัดทำคลิปอะไรพัดจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ อ๋อขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชมมาฟังกันจนจบนะ สำหรับวันนี้ก็ไปทำงานแล้วใกล้ถึงร้านแล้วนะ บ๊ายบายทุกคนรักทุกคนค่ะ